สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสกายเจ้านาย Family นะฮะ มาดูพี่สกายเล่นอะไรอยู่นี่ฮะ
ช่วยหนูด้วย
เอา โหสกายเดี๋ยวลื่นลงไปนั่นนะลูก
น้ำตกแล้วนะ
โอ้ ตะวันปล่อยน้ำมาละ แต่ว่าขุดก็น้ำออกแล้วฮะน้ำใสแล้ว ใกล้จะมืดกันแล้วนะ มีปลาไหมสกาย
ตามมาแล้ว
<laughs>
ไม่อะ
มาล้างเท้าแล้วขึ้นมาเร็ว
เดี๋ยวเขาขึ้นมาก่อนถ้าจะรอดูอันนี้ก่อน
ฮะเดี๋
ถ้าจะลองใส่น้ำก่อน
ยวพ่อจะพาเข้าไปบ้านแล้ววันนี้แม่มาแล้ว
ไม่ เดี๋ยว
วางลื่นลงไปนู่นนะ โอ้ขุดบ่อเสร็จแล้วสวยนะบรรยากาศยามเย็น อาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ เขียนไฟอยู่นู่นก็จะเป็น รถไถคูโบต้า L47 นะครับ47แรงม้า ด้านนี้ก็เป็นฟอร์ดนะฮะ ฟอร์ด 6,600 อุ้มดิน เต็มใบดันเลยนะฮะ เครื่องนิ่มๆเลย ไม่ได้ออกแรงเยอะครับ จะให้ดูน้ำนะใสแจ๋วเลยฮะ น้ำออกเป็นสีเขียวเลยครับ สาย เปียกหรือยังนั่น
ไม่เปียกเลย
ไปพอพาขึ้นแล้วปะ นี่นะมาแอบเล่นอยู่ตรงนี้ฮะ ตอนแรกนึกว่าตกลงไปในนี้นะครับ ที่ไหนได้มาแอบเล่นน้ำอยู่นี่นี่เอง อยากกลับบ้านหรือยัง อ้าวยังไม่อยากกลับนะเดี๋ยวพาไป ดูรถไถฟอร์ดต่อนะ มาครับรับชมฟอร์ดกันต่อฮะ นี่นก กระแตแต้แวดด้วยเปล่าเนี่ย มาครับ มาแล้วเจ้านาย เจ้านายทักหน่อย วู้ นิ่มๆเลยนะครับ มาดันหลังเลิกงานนะฮะเลิกงาน จาก โรงงานนะจากงานประจำทำที่โรงงานนะครับ นี่ก็มาทำ ของตัวเองนะมาทำช่วยญาติ มาละ เต็มเต็มแล้วครับเต็มเต็ม ครับทางนี้มัน L47 นะฮะ เราไปดูพี่สกายกัน นิ่มๆนะฮะ L47 สกายสกาย พาพ่อพากลับบ้านแล้วลูกไป มาดูอีกมุมฮะให้เห็นฟอร์ดด้วยนะ ครับ ให้ชมสองคันนะฮะ ตอนจบนะครับตอนจบ ฟอร์ดนี่ท่อลั่นมากนะฮะ มาละ มาเต็มเลยฟอร์ด กบเสียงคูโบต้ามาแล้วฮะ กระหึ่มครับกระหึ่ม อย่างท่อนี่กระหึ่ม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เราจะพาเด็กๆกลับบ้านก่อน ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ